สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ่อฟักไข่หอยเชอรี่หนึ่งสัปดาห์นะคะ ไข่ที่เก็บจากบ่อพ่อแม่พันธุ์ ฟักตัวออกเยอะมากเลยค่ะ ส่วนกระเบื้องที่เห็นนำมาปิดไว้ไม่ให้ไข่หอยที่เก็บมาจากบ่อพ่อแม่พันธุ์โดนฝนค่ะ ถ้าไข่โดนฝนจะฝ่อแล้วก็ไม่ฟักตัวค่ะ สำหรับอาหารที่ให้ลูกหอยที่ฟักตัวออกมาแล้วนะคะ จะให้เป็นจอกกุหลาบค่ะ เขาจะเกาะกินรากจอกกุหลาบเป็นอาหารค่ะ